พ.ศ. 2563 นะครับในวัน อาทิตย์เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ดูนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับในช่วงนี้5ดาบคนวันอาทิตย์ครับช่วงนี้ห้ามใจร้อนนะครับอยากจะทำอะไรต้องใช้ความใจเย็นสุขุมรอบคอบเพราะไพ่5ดาบเนี่ยมันแปลความหมายถึงความรั้นความทิฏฐิความอัตตะในตัวตนของตนนะครับในช่วงนี้คนวันอาทิตย์ต้องลดนะครับแล้วก็ใบที่2ครับ The Moon นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีหลายๆปัญหาในเรื่องของการงานที่ยังติดขัดกังวลใจหรือว่าอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับวัด การทำบุญครับเพราะว่าวันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันสำคัญเป็นวันแม่เพราะฉะนั้นหลายๆคนนะครับที่มีคุณแม่หรือว่านะครับผู้มีพระคุณนะครับเราก็จะต้องพาผู้มีพระคุณไปทำบุญใส่บาตรทำสิ่งต่างที่ดี The Moon 5 ดาบนี่ก็คือพูดง่ายๆว่าคนวันอาทิตย์มักจะเกี่ยวข้องกับวัดเกี่ยวข้องกับความดีเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเกื้อกูลใครมีคุณแม่นะครับก็พาคุณแม่ไปเที่ยวไปทานอาหารนะครับใบที่3ครับสี่เหรียญนี่ความรักความผูกพันตรงดวงเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์ให้ความสำคัญนะครับบุคคลที่บางคนคุณแม่ล่วงลับไปแล้วหรือว่ายังอยู่ก็พาไปนะครับร่วมทำบุญสิ่งต่างและลึกถึงสิ่งที่ดีนะครับใบที่4ครับราชินีถ้วยครอบครัวความรักความผูกพันสิ่งต่างๆใบที่5ครับแฮงแมนช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะครับ ใช้จ่ายเยอะจับจ่ายในเรื่องของการเงินการทองพูดง่ายๆว่ามีเรื่องของการซื้อนู่นซื้อนี่ทรัพย์สินสิ่งต่างๆรวมถึงมีโอกาสจำนองจำนำได้ด้วยนะเพราะว่า5ดาบแล้วก็แฮงแมนมันเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นการเงินการทองมักจะต้องเสียหายติดขัด การใช้จ่ายสิ่งต่างช่วงนี้รวมถึงการงานด้วย ต้องบอกว่าเหมาะเลยครับคนวันอาทิตย์ไปทำบุญเถอะครับในช่วงนี้นะครับถวายสังฆทานนะครับหรือว่านะครับจะเป็นในเรื่องของช่วยเหลือบริจาคทานผู้ยากไร้สิ่งต่างๆนะครับช่วงนี้ครับความรักต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์นะครับที่โสดอยู่นะครับมีโอกาสพบรักกับ คนที่มีอุปสรรคนะครับเข้ามาปรึกษาเข้ามาสนิทสนมเข้ามารู้จักเพราะฉะนั้นก็ต้องมีพ่อไม้แม่ไม้หรือบุคคลที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเพราะฉะนั้นใครโสดอยู่นะต้องมองไปทางด้านนี้เลยส่วนคนมีครอบครัวแล้วต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะทำสิ่งใดต้องรอบคอบที่สุดด้านสุขภาพครับ5ดาบ The Moon Hangman มักจะต้องเกี่ยวข้องกับนะครับการตรวจนะครับการรักษาบางคนทำศัลยกรรมบางคนเกี่ยวข้องกับความสวยความงามหรือบางคนนะครับไปบริจาคเลือด เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้คนวันอาทิตย์อยู่ในเรื่องของการใจบุญใจกุศลหรือว่าการมีน้ำใจหรือบริจาคทานให้กับขอทานผู้ยากไร้สิ่งต่างๆก็ต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์มักจะเกี่ยวข้องกับจิตสาธารณะการงานมีโอกาสเปลี่ยนงานโยกย้ายการงานแบบกระทันหันด้วย 3ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ดูซิว่าคนวันจันทร์จะเป็นยังไง1 2 3 4 แล้วก็5ครับคนวันจันทร์ช่วงนี้ครับ6ดาบการเวลาจะเป็นสิ่งคลี่คลายปัญหาถ้าเกิดมีปัญหามีความกังวลมีความว้าวุ่นนะมีอุปสรรคประการใดให้ใช้ความใจเย็นๆไว้นะครับและถ้ามีโอกาสไปทำบุญให้ไปทำบุญที่วัดสถานที่ใกล้แม่น้ำคูคลองนะครับหรือว่าปล่อยปูปล่อยปลานะครับปล่อยหอยขมพวกนี้ได้ใบที่2ครับ4เหรียญแทบจะบอกว่าคนวันจันทร์ในช่วงนี้รู้จักค่าของการเงินมากๆทั้ง4เหรียญนี่คือทั้งเหยียบทั้งกอดทั้งเทิดทูนเลยใบที่3ครับแม่แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคนวันจันทร์เนี่ยมีสิทธิ์ถูกหวยมีสิทธิ์มีโชคมีลาภได้นี่เป็นไพ่1เหรียญเพราะว่าใกล้แล้ว16สิงหาก็จะใกล้เข้ามาเพราะฉะนั้นทำให้คนวันจันทร์เนี่ยมีโชคมีลาภดวงเฮงได้ใบที่4ครับ3ไม้เท้าขยับขยายใครรอเรื่องของการงานการติดต่อการพูดการคุยการเจรจาอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับสามไม้เท้าสมัครงานเอาไว้นัดพูดนัดคุยนัดติดต่อมีโอกาสก้าวหน้าครับใบที่5ครับ The Lover มาดูครับเรื่องของความรักกันมั่งในช่วงนี้ครับคนโสดนะครับมักจะมีคนพยายามที่จะเชื่อมให้เรารู้จักสนิทสนมหรือว่าประสานงานให้กับคนนู้นคนนี้รวมถึงญาติของเขาแน่ต้องบอกว่าคนจันทร์เนี่ยมีเสน่ห์เพราะว่ามีคนพยายามที่จะแนะนำให้เป็นคนรู้จักกับคนนู้นคนนี้เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีความดีอยู่ในเรื่องของ สุขภาพครับคนวันจันทร์ในช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ผื่นคันระบบทางเดินหายใจนะครับรวมถึงไซนัสนะครับเพราะว่าช่วงนี้มักจะเบาบางในเรื่องของโพรงจมูกหรือว่าพูดง่ายๆว่าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับก็ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษในเรื่องของเกี่ยวข้องกับตรงนี้เลยนะจะเดินทางไปไหนนะครับไปที่สถานใดนะครับมีเรื่องของนะแพ้อะไรหรือเปล่าฝุ่นละอองหรือว่าแม้กระทั่งฝนหรือว่าบางคนนะขนสุนัขก็ต้องเอาใจใส่พกยาติดกระเป๋าไว้บ้างเพราะบางทีมันจะแน่นหน้าอกสิ่งต่างๆหรือว่าเป็นผื่นคันได้นะครับอ่ะนี่คือคนเกิดวันจันทร์นะครับอ่ะ เกิดวันอังคารอย่าลืมนะวันแม่ด้วยทุกคนต้องทำความดีกตัญญูกันนะพาคุณแม่ไปทำบุญใส่บาตรหรือว่าทานอาหารร่วมกันนะครับ3 4 แล้วก็ 5 ดูนะครับคนวันอังคารครับช่วงนี้5เหรียญ5เหรียญแปลความหมายว่าใช้เงินเยอะ5เหรียญอาจจะซื้อทรัพย์สินสิ่งต่างๆอสังหาริมทรัพย์ที่ดินการเงินการทองนะครับใบที่2ครับ7เหรียญนะต้องบอกว่าใช้เงินเยอะก็จริงแต่คำนวณมองนู่นมองนี่คิดคำนวณทำรายรับรายจ่ายก็พูดง่ายๆว่าคนวันอังคารเนี่ยรอบคอบจริงๆนะครับจะใช้เงินจะใช้ทองช่วงนี้มีโอกาสลงทุนนะครับใบที่3ครับ5ดาบถ้าเป็นการลงทุนอะไรแล้วแต่5ดาบเนี่ยต้องใจเย็นๆนะใครบางคนนำการเงินการทองสิ่งต่างที่มีเนี่ยนำมาลงทุนเก็งกำไรทองอุ้ยเห็นทองตกตกลงลงปุ๊บอย่าเพิ่งตกใจนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คันการเรียกว่าเก็งกำไรบางทีไม่ใช่ทองอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินสิ่งต่างๆก็ได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนวันอังคารรอบคอบและมีโอกาสที่จะรับทรัพย์ในโอกาสในอนาคตเพราะว่ามีไพ่7เหรียญอยู่แล้วใบที่4ครับราชาถ้วย King of Cup ด้านความรักครับในช่วงนี้คนวันอังคารต้องระวังคำพูดสักนิดหนึ่งพวก5ดาบเนี่ยมันจะคิดเล็กคิดน้อยมันจะเรียกว่าถากถางคนรักเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหากันอยู่ต้องรู้จักปล่อยวางแล้วมิฉะนั้นมันจะทำให้เราเหมือนกับขัดแย้งมีปากมีเสียงกับคนรักได้ช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงวันอังคารผู้ชายวันอังคารหรือว่านะครับแม้กระทั่งเพศที่3วันอังคารก็ได้มาดูนะครับใบที่5ครับ2ดาบใครบางคนนี่อยากจะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ในช่วงนี้2ดาบ communication การติดต่อสื่อสารค้าขายบนออนไลน์โลกโซเชียลเพราะฉะนั้นมันจะต้องมี Wi-Fi ดีๆโทรศัพท์ดีๆสักเครื่องเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันอังคารมีโอกาสซื้อนะครับโทรศัพท์หรือว่าไปผ่อนไปออกนะครับเรื่องของการงานสำหรับใครที่ไปสัมภาษณ์งานไว้แล้วอยากจะได้งานในช่วงนี้ให้ไปทำบุญนะครับทำบุญกับ คนแก่คนชรานะครับผู้ไร้เรี่ยวแรงหรือแม้กระทั่งเด็กผู้ยากไร้ถูกทิ้งถูกอะไรให้อนาถาเนี่ยช่วงนี้คนวันอังคารไปทำบุญตรงนี้นะงานของคุณจะปังเลยงานของคุณจะโดดเด่นเลยนะครับในเรื่องของสุขภาพครับช่วงนี้คนวันอังคารมักจะเกี่ยวข้องกับจุกเสียดนะครับกระเพาะลำไส้โดยเฉพาะใครที่ชอบดื่มสุราหรือว่าทานอะไรที่แบบเนี่ยเรียกว่าเผ็ดเผ็ดร้อนๆนะครับช่วงนี้ระวังครับกระเพาะลำไส้หรือว่ามีโอกาสจะต้องทานยาหาหมอเหมือนกันนะครับนี่คือดวงชะตาของคนวันอังคารครับ 2563 ของคนเกิดวันพุธครับ ดวงในช่วงนี้เป็นอย่างไรครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ครับดูนะครับคนวันพุธครับได้ไพ่ราชินีถ้วย อันนี้เป็นไพ่ครอบครัวเลยนะครับเขาต้องบอกว่าอาหารขนมนมเนยความรักความอุดมสมบูรณ์ และก็เกี่ยวข้องกับคุณแม่โดยตรง เพราะฉะนั้นคนวันพุธนี่จะรักครอบครัวเป็นที่ตั้ง ราชินีถ้วยจิตใจดีงาม ใบที่2ครับราชินีพระจันทร์เสื้อผ้าหน้าผมห้างสรรพสินค้า เพราะฉะนั้นการเดินทางพาคุณแม่ไปทานข้าวไปสถานที่สวยงาม พวกราชินีพระจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่าช้อปปิ้งนะครับซื้อเพชรซื้อทองซื้อของมีมูลค่าให้กับคุณแม่ได้ด้วยนะครับใบที่3ครับอัศวินถ้วยโอ้โหสนุกทั้งวันเลยอัศวินถ้วยความรักญาติพี่น้องมารวมกลุ่มรวมทีมนะครับมีสิ่งต่างที่ดีใบที่4ครับ5เหรียญอ่ะคนวันพุธก็ต้องเป็นคนที่ใช้เงินแล้วครับเลี้ยงคนนู้นเลี้ยงคนนี้คนในบ้านคนในครอบครัวเป็นการใช้เงินแบบมีความผาสุกนะครับมาดูครับใบที่5ครับ4เหรียญอ่ะรู้จักใช้ด้วยนะครับใช้เงินจับจ่ายใช้สอยจริงๆแต่ก็รู้จักค่าของการเงินเห็นไหม4เหรียญทั้งเหยียบทั้งกอดทั้งเทิดทูนก็เรียกว่าใช้เงินเป็น การงานครับในช่วงนี้ของคนวันพุธจะเด่นพวกอาหารขนมนมเนยของกินและก็เกี่ยวข้องกับความสวยความงามเพราะฉะนั้นใครเปิดสถานที่นะครับไม่เรื่องว่าเป็นสปาความสวยความงามหรือแม้กระทั่งร้านอาหารนะครับหรือเกี่ยวข้องกับทีวีโทรทัศน์ได้ด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันพุธมีดวงชื่อเสียงนะครับมีดวงโอกาสที่จะมีนักข่าวนะครับมาสัมภาษณ์มาติดต่อมาพูดมาคุยนะครับเสนอเรื่องสิ่งต่างๆของคนวันพุธได้ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าการงานเนี่ยมีชื่อเสียงแจมตลาดเขาได้นะครับในช่วงนี้ครับความรักโอ้โหราชินีพระจันทร์เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันพุธในช่วงนี้ระวังสักนิดนึงนะครับวอกแวกว้าวุ่นมือที่2มือที่3เพราะฉะนั้นใครมีครอบครัวแล้วต้องรู้จักชนะจิตใจนะครับชนะความรู้สึกที่มันอาจจะแปรปรวนผันผวนแต่คนโสดไม่ต้องกลัวครับช่วงนี้มักจะมีคนเข้ามาในชะตาชีวิตนะครับเป็นคนผิวขาวใจดีราชินีถ้วยหมายถึงขาวอวบนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนโสดนะมองไปตามนี้เลยนะครับสุขภาพครับในช่วงนี้เกี่ยวข้องกับความสวยความงามเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันพุธมีโอกาสนัดพบนัดแพทย์นะครับทำศัลยกรรมความสวยความงามหรือไม่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมนะครับและมีดวงของการทำบุญด้วยครับในช่วงนี้5เหรียญกับอัศวินถ้วยราชินีถ้วยหมายถึงจิตใจที่ดีงามใจบุญใจกุศลเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันพุธก็มีโอกาสไปวัดไปสถานที่นะพาคุณแม่ไปทำบุญช่วงเช้าใส่บาตรทำบุญถวายสังฆทานช่วงบ่ายๆถึงมืด อาจจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนัดพบนัดเจอนะญาติพี่น้องช่วงค่ำอะไรช่วงนี้ก็เรียกว่าคนวันพุธมีความผาสุกใครรองานอยู่นะครับมีโอกาสจะได้งานแต่ต้องใช้คำพูดการติดต่อการเจรจาเป็นพิเศษนะครับ พศ 2563 ของคนเกิดวันพฤหัสนะครับจะเป็นยังไงนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ครับคนวันพฤหัสครับได้ไพ่ใบแรกเลย The Death The Death แปลความหมายว่าช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับอะไรงานศพการเจ็บการป่วยของใครมีโอกาสไปเยี่ยมไปนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับทำบุญกับโลงศพก็ได้ใบที่2ครับ10ไม้เท้าการงานครับในช่วงนี้คนวันพฤหัสรู้สึกเหนื่อยกับการงานนะครับจะมีปัญหาการขัดแย้งหรือว่าซ่อมแซมปรับปรุงสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องของการงานใครบางคนมีโอกาสโยกย้ายการงานหรือว่าสถานที่ทำงานเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่สิ่งต่างๆนะครับใบที่3ครับแม่แต่เรื่องโชคลาภนี่สิครับคนวันพฤหัสนี่ต้องบอกว่านะครับไม่แพ้ใครเลยไงมีดวงเฮงครับมีดวงของการเสี่ยงโชคถ้าใครนะครับมีโอกาสไปเข้าโรงพยาบาลไปเยี่ยมเยียนหรือว่า ดูที่เบอร์ห้องนะครับดูที่เบอร์ห้องหมายเลขเตียงผู้ป่วยหรือแม้กระทั่งมีโอกาสไปงานอวมงคลงานศพเนี่ยดูอายุนะครับของคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับตรงนี้ไว้จะให้คุณครับใบที่4ครับ Tower Man ผมดูแล้วคนวัน พฤหัสเนี่ยต้องระวังสุขภาพเป็นที่สุดเลยนะเพราะว่าไพ่ The Death Tower มีโอกาสเข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหันขับรถนะครับยวดยานพาหนะนะครับช่วงนี้เช็คลมยางเช็คห้องเครื่องไว้เพราะมันมีอุบัติเหตุได้นะครับเพราะฉะนั้นห้ามประมาทเลยนะให้ไปทำบุญอีกแล้วย้ำเลยนะต้องขอย้ำแล้วไพ่ The Death กับ Tower มันขึ้นมาขนาดนี้แล้วหรือว่าใครบางคนนะครับคนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยมีเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับหรือว่าต้องพาใครไปหาหมอก็ได้นะครับใบที่5ครับอัศวินเหรียญแม่แต่ไพ่เงินเนี่ยขอบอกเลยนะครับว่าคนวันพฤหัสเนี่ยดวงเฮงจริงๆเลขนะครับจะให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสตามที่ผมบอกนะไปงานอวมงคลสิ่งต่างจำนะครับอายุหรือว่าชาตะมรณะของนะครับคนที่เสียชีวิตไว้ด้วยเพราะว่าเลขเหล่านี้จะให้คุณนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยมี10ไม้เท้ามี1เหรียญมีไพ่อัศวินเหรียญเฮงอยู่นะครับใครมีโอกาสเปลี่ยนงานนะครับหรือว่ามีงานเข้ามาให้เลือกให้มาตัดสินเนี่ยนะครับลุยไปเลยนะจะได้ดีมีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาเรื่องของความรักครับในช่วงนี้ต้องระวังคำพูดไว้เลยนะใครเกิดวันพฤหัสนะครับเพราะว่าช่วงนี้ Death the Tower เนี่ยมันขึ้นมามันจะมีเรื่องของทะเลาะปากเสียงการขัดแย้งหึงหวงขุดคุยเรื่องเก่าๆหรือว่ามีปัญหาต่างๆเนี่ยเข้ามาบางคนรักกันไม่มีปัญหาแต่เป็นปัญหาอะไรญาติพี่น้องคนนู้นคนนี้มากเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องห้ามหูเบาด้วยสำหรับคนโสดนะครับมีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่คนอายุมากห่างกัน5ปี6ปี ขึ้นไปเลยจะมีเข้ามาพ่อไม้แม่ไม้คนมีตำหนิและคนมีลูกนี่ยิ่งชัดเจนเลยนะใช่ครับเพราะว่ามันเป็นการเกื้อกูลแล้วห่วงใยกันครับแล้วก็เป็นรักแท้ได้ด้วยนะคนวันพฤหัสนะครับ2 สิงหาคม พ.ศ. 2563 คนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ครับดูนะครับคนวันศุกร์ครับได้ไพ่8ถ้วยครับช่วงนี้ต้องทำอะไรดึกดื่นมืดค่ำมีดวงเดินทางไกลครับชีพจรลงเท้าขึ้นเหนือลงใต้นะครับใบที่2ครับ7เหรียญเกี่ยวข้องกับอาชีพเกี่ยวข้องกับการงานเพราะฉะนั้นการเดินทางไปไหนแล้วแต่ได้เงินได้ทองนะครับก็เรียกว่าขยันและเอาใจใส่7เหรียญเนี่ยคำนวณการเงินการทองทำบัญชีรายละเอียดก็เรียกว่าคนวันศุกร์ก็รอบคอบเป็นที่สุดใบที่3ครับ7ดาบอ่ะ7ดาบ7เหรียญช่วงนี้มักจะมีโชคลาภกับการพนันหรือว่าการเสี่ยงโชคได้ก็รวมถึงการซื้ออะไรเก็งกำไรเก็บไว้สะสมนะครับใช้เวลาสักนิดก็จะมีความเรียกว่ากำไรนะครับใบที่4ครับได้ไพ่ The Lover ต้องเจอผู้คนเยอะสักนิดหนึ่งพวก The Lover เป็นไพ่ของการพูดการเจอกันค้าขายการติดต่อเพราะฉะนั้นใครที่ทำเกี่ยวข้องกับความสวยความงามร้านอาหารนะครับจะมีดวงของผู้ลูกค้าเยอะในสัปดาห์นี้ในช่วงนี้นะครับใบที่5ครับ4เหรียญรู้จักค่าของการเงินเพราะฉะนั้นการลงทุนของแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยคนวันศุกร์เนี่ยคิดไกลแล้วก็รู้จักที่จะเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้หมดเพราะฉะนั้นใครเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะครับจะปลดล็อกได้รวมถึงนะครับตามทวงหนี้คนได้ด้วยเรื่องของความรักครับคนโสดในช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับ7ดาบ8ถ้วยและ The Lover มักจะไปตกหลุมรักคนมีเจ้าของแล้วหรือว่ามีคนมีเจ้าของแล้วเข้ามาพัวพันนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีครอบครัวก็ต้องเอาใจใส่ด้วยนะครับเพราะว่ามือที่3มักจะเข้ามาเกี่ยวข้องไม่เขาก็เราเพราะฉะนั้นใครที่มีดวงตรงความรักหรือมีครอบครัวแล้วต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษช่วงนี้ต้องจูงมือกันไปทำบุญสุขภาพครับช่วงนี้คนวันศุกร์พักผ่อนน้อยแล้วก็ต้องระวังเป็นพิเศษสำหรับใครที่ขับรถต้องเดินทางไกลก็ต้องดูแลนะครับก็เรียกว่าถ้าง่วงหรือว่านะครับเรียกจะหลับในเนี่ยต้องรีบจอดรถพักล้างหน้าล้างตาหรือว่าดื่มในเรื่องของยาชูกำลังไว้บ้างช่วยเหลือนะครับอ่ะ สิงหาคม พศ 2563 ก็เรียกว่าวันแม่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ครับ คนวันเสาร์ครับได้ไพ่เจ้าชายเหรียญครับ ต้องบอกว่าในช่วงนี้คนวันเสาร์ดวงดี จะมีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินการทอง การติดต่อ การทำอะไรแล้วแต่ในเรื่องของการงาน ใครค้าขายนะครับกับคนอายุน้อย เจ้าชายเหรียญนี่ก็เรียกว่าเด็กจะให้คุณค้าขายทำอะไรอยู่ และลูกค้ากลุ่มอายุน้อยนี่จะนำมา ใบที่2ครับ Temperance ชีพจรรองเท้าเหมือนกันนะครับ คนวันเสาร์มักจะมีดวงเดินทางไกล มักจะติดต่อพูดคุย แต่ Temperance เนี่ยถ้าใครมีเรื่องของการเจรจาเรื่องของนะครับสัมมนาพูดคุยติดต่อการค้าลงทุนอะไร ควรจะมีข้าวของอาหารขนมนมเนยรวมถึงร้านอาหารเนี่ยในการติดต่อจะทำให้ความสำเร็จยิ่งไวยิ่งขึ้นนะครับ ใบที่3ครับ6ถ้วย มีโอกาสพบเจอเพื่อนเก่า บุคคลเก่าๆหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานเก่าๆหรือว่าญาติพี่น้องนะครับช่วงนี้ความรักอาหารขนมนมเนยพาคุณแม่ไปทานข้าวหรือว่าพาคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับเรียกว่ามีความผาสุกใบที่4ครับได้ไพ่ราชินีไม้เท้าใครรอการงานอยู่นะครับโดยเฉพาะงานใหญ่ๆเนี่ยมีโอกาสบอกแล้วว่าจะได้รับข่าวดีการติดต่อการพูดคุยใบที่5ครับเจ้าชายถ้วยเกี่ยวข้องกับวัดเกี่ยวข้องกับสถานที่ปฏิบัติธรรมรวมถึงการทำบุญใส่บาตรความรักครับสำหรับคนโสดนะครับช่วงนี้มักจะโอกาสพบรักกับคนอายุน้อยกว่า มีโอกาสกินเด็กทานเด็กเห็นไหมเจ้าชายเหรียญอย่างนี้เจ้าชายถ้วยอย่างนี้ต้องบอกว่าคนวันเสาร์ในช่วงนี้โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับกับคนอายุน้อยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นความรักอยู่ในวัยเรียนนะครับคือเราก็มีโอกาสพบนะครับคนที่เป็นรุ่นน้องรุ่นเด็กนะครับกว่าจะมีเข้ามาสุขภาพครับช่วงนี้คนวันเสาร์เนี่ยกินเก่งทานเก่งต้องออกกำลังกายบ้างนะ Temperance พาตัวเราเองไปออกกำลังกายสนามกีฬาสิ่งต่างบ้างเพราะอะไรเจ้าเนื้อครับและใครที่มีโรคประจำตัวในช่วงนี้ทานยาแล้วก็ดูแลเคร่งครัดจะดีเป็นพิเศษก็คือหายได้สำหรับโชคลาภเสี่ยงโชคได้ครับคนวันเสาร์นะครับจะมีโชคลาภกับคนอายุน้อยก็คือลูกหลานหรือว่าเด็กช่วงนี้นะใครมีลูกหลานนะครับก็ให้หยิบลอตเตอรี่สักคู่2คู่มีโอกาสมีดวงดีได้ในวันที่16สิงหานะครับ